เลือกตั้งใหญ่ไม่รู้ดูเลือกตั้งเล็กกันก่อนเป็นการวอร์มฮะเลือกตั้งอบตนะฮะสวัสดีครับคุณสมโภชน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปิดฉากไปแล้วครับในส่วนของการเลือกตั้งนายกอบตและก็สมาชิกอบตเดี๋ยวเราค่อยมาคุยในรายละเอียดนะครับเพราะว่ามีหลายแง่มุมทีเดียวครับแต่ว่าขอเริ่มที่พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับวันนี้ความว่า
ครับ
พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทุกคนต้องร่วมมือกัน ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเอง ด้วยความตั้งใจสุดกำลังเพื่อที่จะให้บ้านเมืองอยู่ได้การที่ทุกคนทำงานในหน้าที่ของตนและระลึกว่างานของตนเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวม จะเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองได้ พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ผู้ได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ณภูพิงราชนิเวศ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบสาม อย่างที่เราคุยกันในตอนแรกก็คือปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตทั่วประเทศนะครับแต่เพราะว่าได้รับข่าวเบื้องต้นจากทางกกตก่อนเข้ารายการมีการสอบถามก็คือว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่เรื่องของการใช้สิทธิเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย จะไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนและที่สำคัญภาพรวมถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเรื่องของการร้องเรียนถือว่ามีน้อยมากแต่มันมีประเด็นสำคัญที่เป็นเรื่องที่ต้องน่าชื่นชมนะครับว่ามีคนรุ่นใหม่ๆสุภาพสตรีเข้ามาเป็นทั้งนายกอบตและสมาชิกอบตและคนรุ่นเก่าคนที่เป็นผู้ง่าย ผู้สมัครเป็นนายกอบตคนเดิมหรือสมาชิกอบตคนเดิมก็สอบได้เข้ามาอย่างเช่นที่ อบตราชาเทวะครับอันนี้ดูภาพเลยนะครับอบตราชาเทวะพอหลังจากที่ปิดการลงคะแนนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ ทีมข่าวคอลัมน์หมายเจ็ดคุณสมจิตนวะเครือสุนทรและทีมงานก็มีการสอบถามเพราะว่าผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับต้องบอกว่า ผู้สมัคร ซึ่งเป็นอดีตนายกอบตราชาเทวะคะแนนนำนะครับคะแนนนำ คะแนนนำต้องบอกว่าแล้วพอปิดการลงคะแนนนี้ก็ถือว่า คะแนนชนะคู่แข่งแต่ต้องรอให้กกตเนี่ยประกาศรับรองฉะนั้นผมจึงยังจะบอกไม่ได้ว่า คุณทรงชัยนกขมิ้นเนี่ยจะได้รับเลือกเป็นนายกอบตราชาเทวะอีกสมัยหรือไม่ต้องรอให้ทางกกตประกาศรับรองผลแต่มันมีเสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เสาไฟฟ้าประติมากรรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ย ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเฉลี่ยต่อต้นเนี่ย เก้าหมื่น กว่าบาท ถ้าเลิกได้เลิกซะ ความสว่างทุกคนอยากได้ความปลอดภัยทุกคนอยากได้ ถามว่าเสาไฟฟ้าต้นละ หมื่นบาทให้แสงสว่างเหมือนกันไหมให้แสงสว่างเหมือนกันเขาอยากได้อะไรไหมอยากได้เรื่องของ การแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเรื่องมลพิษเรื่องของการจราจรรวมไปถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดยุติพอ เอาเงินงบประมาณที่อบต.ราชาเทวะเนี่ยมีมากเหลือเกินเพราะว่าเก็บรายได้ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิหรือหลายๆที่เขามีเงินค่อนข้างเยอะ เอาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยประชาชนเขาฝากมาที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามีเสียงสะท้อนที่ชัดเจนของประชาชนเนี่ยพอไปถามว่า ถ้าอบต.ราชาเทวะไม่ไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.หรือว่าสมาชิกอบต.ราชาเทวะจะมาดำเนินโครงการเรื่องของเสาไฟฟ้าประติมากรรมต่อเห็นว่าไงพอแล้ว
พอก่อนนะคะ
เลิกสักทีพอก่อนเอาเงินไปพัฒนาอย่างอื่นดีกว่าคำถามที่เกิดขึ้นนะครับผมย้ำกับคุณผู้ชมมาเสมอว่า ในเรื่องของ เสาไฟประติมากรรม ไม่ใช่ประติมากรรมแน่นอนถ้าประติมากรรมเนี่ย ทุกคนทราบดี ชิ้นเดียวในโลก
ค่ะ
แต่อันนี้มันคืออุตสาหกรรมเพราะว่าพิมพ์ที่เขาใช้ทำหล่อเสาไฟฟ้าเนี่ยผมเคยไปบริษัทผู้ผลิตเห็นชัดเจนใช้บล็อกมีแม่พิมพ์อันนี้ไม่เรียกว่า ประติมากรรมแต่คืออุตสาหกรรมอย่าใช้ในเรื่องของราคาพิเศษมาใช้กับโครงการนี้และที่สำคัญโครงการนี้นะครับสตงปปชและปปทเนี่ย ให้ติดตามดูสุดท้ายจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรตามมาหรือเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ให้รอติดตาม อีกหนึ่งเรื่องครับ อีกหนึ่งเรื่อง ก่อนอื่นต้องขอต้องบอกว่า ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านประชาชนทุกภาคส่วน
เราก็จะได้นักการเมืองที่เขามีจุดมุ่งหมายแล้วก็มี
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำทางสถาบันการศึกษา องค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต พีเน็ตที่เป็นองค์กรมูลที่องค์กรประชาธิปไตยเพื่อประชาชนเนี่ย เขาตอบรับ
มากนะครับสอง
ค่ะ
กับสิ่งทางที่ทางช่องเจ็ดเอชดีของเราเนี่ย
แสน สี่หมื่นกว่าล้านบาทและผู้แทนของท่านนะครับคือหน้าที่สำคัญในการบริหารจัดการในการใช้งบประมาณอันนี้
ทำในเรื่องโครงการ หยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศ
เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของท่าน
ผมได้รับ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือโทรศัพท์เข้ามาชื่นชมกับสิ่งที่ทาง
ถ้าหยุดขายเสียง
องค์กรของเราได้ทำในบทบาทของสื่อมวลชน
ประเทศไทยก็จะดีขึ้น อย่างน้อยก็หยุดคนที่จะเข้าไป
ตามนโยบายของผู้บริหารสูงสุดขององค์กรของเรา
จะโกยโกงกินเงินแผ่นดิน
ขับเคลื่อนเรื่องนี้
ทำให้เรามีเงินแผ่นดินอย่างเพียงพอที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าประชาชน
ผู้บริหารพนักงานทุกภาคส่วน ดารานักแสดงผู้ประกาศน้องปุ๊กน้องหนุ่มและก็
มีความสุข
น้องปู
น้องปูนช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้ย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่เราทำเรื่องนี้ ไม่ได้ทำเฉพาะในส่วนของอบต.อย่างเดียว เรายังจะทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมาตลอดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาจนเสร็จสิ้นการเลือกตั้งอบต.ไปเมื่อวานเนี่ย ไม่มีการรับเงินสนับสนุน ใดๆจากองค์กรใดๆซึ่งจริงๆเนี่ยเขาพ้องสนับสนุนแต่ว่าช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราใช้งบประมาณของช่องเจ็ดทั้งหมดในการดำเนินโครงการนี้และบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าโครงการรณรงค์หยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศเนี่ยเราจะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปเพราะเราเชื่อว่าถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยพูดง่ายนะครับยุติการขายเสียงหรือแม้แต่นักการเมืองยุติการซื้อเสียงเนี่ยปัญหาการทุจริตในบ้านเมืองปัญหาการถอนทุนคืนมันก็จะหมดไปอย่างที่น้องหนุ่ม ถามว่าสุดท้าย ปีหน้าจะมีการเลือกตั้งใหญ่ไหม ก่อนที่จะไปถึงเลือกตั้งใหญ่ตอนนี้สัญญาณทางการเมืองเริ่มดังขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งผู้ว่ากทมเลือกตั้งนายกเมืองพัทยารอติดตามแต่ว่าปีหน้า ฟันธงในฐานะที่ทำงานข่าวการเมืองมานานปีหน้ามีเลือกตั้งใหญ่ครับ
อืม
อ่าคุณสมโพธิฟันธงแล้วนะ
รอกฎหมายลูกผ่านก่อนอ่ะกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ลูกบัตรเลือกตั้งสองใบผ่านทุกอย่างก่อนนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่โพธนะคะ
ขอบคุณคุณสมโพจน์นะครับ
ครับ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ